สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้จีนาจะนำเสนอสาวสตรองคนหนึ่งให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ เธอมีชื่อว่านุ๊ก สุทธิดาค่ะเพื่อนๆ คงจะมีหลายๆคนที่ยังจำเธอกันได้นะคะ เพราะว่าเธอเป็นนักแสดงรุ่นยุคปี 90 ค่ะเพื่อนๆ นุ๊ก สุทธิดาเนี่ยเธอมีนามสกุลว่าเกษมสันต์ ณ อยุธยา หลังเปลี่ยนศาสนาอิสลามในปีพ.ศ. 2557 เธอก็มีอีกชื่อหนึ่งค่ะ เธอมีชื่อว่าไอชะค่ะเพื่อนๆ เธอเป็นนักร้องนักแสดงยุค 90 เหมือนที่จีนาได้บอกมาแล้วนะคะ เธอเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2520 ตอนนี้ก็อายุ 43 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ เธอเคยแต่งงานกับคุณบุญสิทธิ์ธรรมโรจน์พินิจในปีพ.ศ. 2547 ใช้ชีวิตคู่กันมา 5 ปี พ.ศ. 2552 ก็ได้แยกจากกันนะคะเพื่อนๆ ก็เธอมีบุตรด้วยกัน2คนโดยรับผิดชอบเลี้ยงดูบุตรพร้อมกัน แต่สิทธิในการดูแลเป็นของมารดาฝ่ายเดียวค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกว่า 10 ปีก่อนที่จะแต่งงานใหม่ และเธอจำเป็นที่จะต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูก2คนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเธอจึงมีความสตรองมากๆเลยค่ะ เธอแต่งงานใหม่กับสามีชาวมาเลเซียชื่อมูฮัมหมัดฮากิมบินอาซาฮา เมื่อพ.ศ. 2559 ค่ะเพื่อนๆ ผลงานสร้างชื่อเสียงของเธอก็คือ โลกทั้งใบให้นายคนเดียว ไม่ทราบว่ามีใครทันเรื่องนี้หรือเปล่าคะ เรื่องนี้เนี่ยดังมากเลยนะคะ เธอแสดงคู่กับเต๋าสมชายและปราโมทแสงสอนในพ.ศ. 2538 เธอได้รางวัลนักแสดงนำฝ่ายหญิงจากทั้งพระสุรัสวดีและสุพรรณหงส์เลย พ.ศ. 2537 เธอเป็นนักร้องค่าย RS ผลงานสร้างชื่อเสียงก็คือถอนสายบัว เพลงนี้ดังมากเลยค่ะ ขอบอก มีอยู่เรื่องหนึ่งที่จีนาจำได้คือเรื่องขมิ้นกับปูน เธอแสดงเป็นนางเอกชื่อปีบ เรื่องนี้ก็ดังอีกเช่นกันค่ะในยุคนั้น ประเด็นฮอตอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ คือมีรายการอยู่รายการหนึ่งเชิญเธอไปสัมภาษณ์นะคะ รายการนี้ก็คือรายการถามสุดซอย มีพิธีกรก็คือคุณสอนรามเทพพิทักษ์ เมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม เมื่อ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เธอได้เล่าว่าเธอเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้ากำลังรักษาตัวอยู่ และโรคนี้เธอก็ได้บอกกล่าวให้กับลูกบอกกล่าวให้กับสามีได้รับรู้ เพื่อที่จะทันที่จะรับมือกับเวลาที่เธอมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ โรคนี้เธอบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจากคนรอบข้างค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เข้ามารุมเร้าชีวิตของเธอก็คือ เธอเป็นโรคมะเร็งด้วยค่ะ เธอเป็นมะเร็งตรงต่อมไทรอยด์ค่ะเพื่อนๆ และวันนั้นหลังจากที่เธอตรวจ เธอได้รู้ว่าเธอเป็นโรคมะเร็งเนี่ย เธอก็เดินเข้าไปบอกสามีแบบธรรมดามากๆ จนว่าสามีไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าเธอเป็นโรคมะเร็ง เธอพยายามทำตัวให้เข้มแข็งมากๆ โดยที่นึกถึงลูกมากที่สุดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเธอถือว่าไหนๆซะสามีของเธอก็ยังมีอายุน้อยอยู่อีก ถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นมา ลูกของเธอที่จะลำบากมากที่สุด ส่วนสามีของเธอสามารถที่จะไปมีครอบครัวใหม่ได้อย่างสบายเลย เธอก็เลยไม่เป็นห่วงสามีมาก แต่เธอมีความห่วงลูกๆมากเป็นที่สุดเลยนะคะ ประเด็นมีอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือมีประเด็นว่าเธอได้แยกกับสามี ซึ่งจริงๆแล้ว คือเธอยังไม่ได้แยกกับสามีค่ะเพื่อนๆ แค่สามีของเธอพาสปอร์ตหมดอายุ แล้วก็ต้องเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองก็คือประเทศมาเลเซีย แล้วก็ต้องทำวีซ่าเพื่อที่จะติดตามลูกด้วยนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่นั้นก็คงจะเดินทางกลับมานั่นแหละค่ะ แต่เธอกลัวลูกมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกของเธอส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับพ่อมากเลยนะคะ จะอยู่กับพ่อเป็นส่วนใหญ่ก็เลยกลายเป็นว่าเธอไม่รู้จะบอกลูกยังไงแล้วนะคะ ว่าเมื่อไหร่พ่อเขาจะกลับมาสักที เพราะว่าต้องรอเอกสารต้องรออะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ แล้วก็เธอก็ยังบอกอีกว่า โรคมะเร็งที่เธอเป็นอยู่เนี่ยไม่ได้น่ากลัวเท่ากับโรคซึมเศร้าที่เธอเป็นอยู่นะคะ ตอนนี้เธอบอกว่าเธอจำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งมากเลยนะคะ เพราะว่าเธอมีลูกที่จะต้องดูแล 3 คน ก็คือลูกชายคนโตอายุ 16 ปี ลูกชายคนที่ 2 อายุ 14 ปี และลูกชายคนเล็กอายุ 3 ปีครึ่งนะคะ เธอก็ได้เล่าถึงอาการที่เธอเป็นโรคไทรอยด์ตั้งแต่ตอนแรกก็คือ เธอก็สงสัยแล้วว่าตัวเองต้องเป็นมะเร็งเมื่อ 3 ปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าหมอไม่ได้บอกจนกว่าผลการรักษาออกมาถึงหมอได้บอกเธอว่าเธอเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองแพร่ไปยังต่อมน้ำเหลือง 17 จุดด้วยนะคะ ก็ทำการรักษา แล้วก็ในการเลี้ยงดูลูกของเธอเนี่ย เธอก็เล่าว่าเธอเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนมากกว่านะคะ โดยให้ลูกเห็นว่าทุกคนสามารถเกิดข้อผิดพลาดได้ด้วยกันทั้งนั้น เวลาเสียใจก็ร้องให้กับลูก ให้ลูกปลอบใจบ้าง ให้ลูกเห็นว่าชีวิตปกติต้องมีพลาดบ้าง แค่ลุกขึ้นมาใหม่ พิธีกรได้ถามเกี่ยวกับการคอมเมนต์เชิงลบ เธอจะจัดการได้อย่างไร เธอก็ตอบว่า เธอจัดการคนมาคอมเมนต์ด้วยการไม่รับคำชมมากๆ ไม่รับคำด่ามากๆ คิดว่าทั้งคำด่าและคำชมไม่ได้ทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงจากการเป็นตัวเองเลย ส่วนในเรื่องการเลี้ยงดูลูกที่คนมาคอมเมนต์เธอนั้น เธอก็ตอบว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกให้ดีในแบบของตัวเอง และคิดว่าการคอมเมนต์เกิดจากการที่เขาเป็นห่วงเขาเลยคอมเมนต์และพยายามคิดในเชิงบวก ผู้หญิงคนนี้เธอเก่งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนสามารถเอาเธอเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตได้ค่ะ เธอเป็นผู้หญิงที่สตรองมากๆคนหนึ่งเลย คลิปนี้จีน่าก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ แต่อย่าลืมค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ได้ค่ะ ถ้าช่วยแชร์อีกเนี่ยจะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ